เธอไม่ใช่เธอยังในนิยาย
ไอ้อ้วนกินไม่หยุดเลยนะ
เธอไม่ใช่ดอกไม้อยู่ในนิท
มาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไท
บอก ไม่ กินไม่หยุดเลย
ย แต่เธอนั้นให้ความรักอบอุ่นมากมายมาเติมให้มีความหมายมาเต็มหัวใจ และเธอก็ทำให้ฉันสดใสลาเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหนๆใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็
บอย
ใช่
เอ้ยเจ็บ
มีเธอคงจะสดใส
ดี
โอ้ โอ้
มีเธอมาใกล้ชิดกัน
ๆเอาดี
ก็มันเป็นสิวอะให้ทำไงอะ
ๆมันไม่มีหัวไม่ใช่หรอมัน
เออ
มันผิดปกติแล้วเนี่ย
มันผิดปกติมันเป็นรูขุมขนอักเสบ
มันเป็นเออกำลังจะบอกนี่ไงอ๋อ
มึงขอบ ขอบคุณขอบคุณดิ
อืม
ครับ เดี๋ยว ไอพี่เจเจ
แม้ว่าเราจะร้อนอีกสักเท่าไร
เฮ้ย
แม้ไม่มีต้นไม้ยังเดินต่อไป แต่เธอก็ทำให้ฉันชื่น
ครับ พูดสิครับ
เอ้ย
ช่ำหัวใจแม้
พูดดิ
เฮ้ย
โลกเปลี่ยนไป
ครบสองล้าน
ทุกวัน
สองล้านแล้ว
ต่อให้ใครจะร้อนยังไงแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น
เราอยู่ดิง
เมื่อเธอคือหวาน้เย็นดับร้อน
จับแก ม พอเขาไปแล้วจับแก้ม คืออะไร
น่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็
อ่ารัก โอ้ยไม่รู้จักนะ
ชีวิตที่มีเธอ
ทำไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็เลย
คงจะสดใส
ไฮบาบาม่ายูแล้วก็นิทานพันดาวครับผม ก็ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ทำให้ผมได้มีโอกาสมาถ่าย Kazz Magazine ครับผม
เออ
เออ
ปากครับ ตาครับเอ่อผมครับ
เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉัน
ปากเขาได้รูปดีครับ แล้วก็เหมาะเหมาะกับโครงหน้าเขา
อ่า
อ่าผมอันนี้คือคิดไม่ออก
แค่เห็นหน้าเธอ
ขอบคุณขอโทษขอบใจครับ
เออทำไมครับ
เออ ขอบคุณที่เขาเป็น partner ที่ดีเป็นพี่ที่ดีของผม แล้วก็ขอโทษที่บางครั้งเราอาจจะทำตัวไม่ดีกับเขาไปบ้าง แล้วก็ขอบใจก็คือขอบคุณนั่นแหละ แค่คิดคำไม่ออกเฉย
พร้อมครับ
เที่ยวหรืออยู่บ้านหนึ่งสองสาม
เที่ยว
เที่ยว
คำถามที่สองนะคะโทรหรือไลน์หนึ่งสองสาม
ลา อะไรครับโทษทีฮะ
โทรหรือไลน์
ลาย
ผมว่าไม่จบหรอกวันนี้กินนะ
เอาเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอาใหม่ค่ะโทรหรือไลน์หนึ่งสองสาม
ลาย
ไลน์
ต่อไปนะคะคำถามที่สามดุหรือโดนดุหนึ่งสองสาม
ดุ ครับ
ชอบแกล้งหรือถูกแกล้งหนึ่งสองสาม
ชอบแกล้ง
ชอบแกล้ง
ชอบง้อหรือชอบงอนหนึ่งสองสาม
ชอบง้อ
ชอบง้อ
เอ๊
คะ ชอบกอดหรือโดนกอดหนึ่งสองสาม
ชอบโดนกอด
โดนกอด
โอเค
ครับ
ตอบแบบไหนคะ
อะ
ก็กอดกอดปกติแหละครับผม
อ่า
กอดคงกอดคออะไรอย่างงี้ก็ได้เออ
อ่าช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหม เวลาเราเหนื่อยเนี่ยเราจะได้ขอชาร์จพลัง
เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี
ช่วยมาเป็น power bank ของเราหน่อยได้ไหม วันไหนที่เราไม่ไหว เราจะขอชาร์จพลัง
สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส มีเธอมาใกล้ชิดกัน
อ่ะได้ก็ได้ครับ กินยังไง กินไงทำดิ
คุยคุยไป
กินไงทำดิ
คุยคุยไป
ใครตอบก่อนก็ได้ ตอบดิ ไม่ต้องบอกว่าใครตอบก่อนก็ได้
คิดพูดว่าอะไร
คิดถึงกันไหม
ที่มึงบอกว่ามึงตอบดิ
เหรอพูดเหรอ
เปลี่ยนไป ทุกวัน ต่อให้ใครจะร้อนยังไงแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้
ไม่ต้องชวนกูมาก็ได้ มากันสองคนไปเลยเชื่อกูนี่
น เมื่อเธอคือวัน
เรียนรู้มาทั้งหมด ยี่สิบสาม ปีของผม
ครับ
ความสามารถด้านเบเกอรี่ของผมเป็นศูนย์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 
เป็น
เป็นศูนย์ศูนย์จริง
ถ้ามันออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่างก็เราไปทำที่ร้านขายโดนัทเราก็ซื้อเอาเลย
อ๋อไม่อะผมอยากทำเองผมอยากทำ
แค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่ นใจชีวิต
แบบปกติคุยกันชั้นแก
ปกติ อารมณ์เอ่อปกติค่อนข้างดีอ่ะจะชั้นแก
อืม อืม
ถ้ากลางๆก็เอิร์ธมันแบบอาจจะแบบเหนื่อยๆเซ็งๆอะไรเงี้ย
หรือว่าไง อ๋อ
เออ เอิร์ทมิกซ์อะไรเงี้ย
แล้วถ้าโมโห
ไม่ไม่ค่อยโมโห
หงุดหงิด ไม่ค่อยโมโห
ไม่ไม่ค่อยทะเลาะกันเป็นเป็นแบบรักกันดี
อ้าว
ดูแลกันดี
เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
เออ
เธอคือหวานเย็นเดือบร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน เธอไม่หวานเกินแค่คิดแล้วฉันก็
ขอขอบคุณพี่ออฟด้วยครับ
อืมยอดวิวใกล้จะหนึ่งล้านแล้วว่า
อืม โอ้ฝากด้วยนะครับสายตาโขกไม่เป็นครับผม
อืมและในเรื่องในในเบื้องหลัง
ครับ
เอ็ม วี อันนั้นคือสายตาโกหกไม่เป็นจริงปะคะ
จริงไหมฮะมิก
จริงไหมจริงไหมสายตาโกหกไม่เป็นจริงไหม
จริงอยู่ครับ
จริง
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 อยู่
อยู่แปลว่า
อยู่จริงจริงจริงอยู่บ้างฮะจริงอยู่บ้าง
จริงอยู่
จริงอยู่บ้างอ๋อ
ไม่จริงบ้าง
เออ
แต่ตอนแต่ตอนหลังของเราก็แบบว่าแอบเวียนเวียนโทรศัพท์ผม
ครับ
ร้องเพลงทุกวันเพลงทุกวันเลยนะสายตาโคไม่เป็นอ่ะ ใช่
เหรอ
ไหนไหนลองร้องให้พวกพี่เขาฟังหน่อยเร็ว
ไหนลองลองซิไหนลองลองซิเออเออเออฟังก่อนมา
เร็ว เร็ว
ถ้าผมร้องคุณต้องร้องกับผม
อ่า
อ่า
อันไหนลองสักหนึ่ง
ไม่ผมร้องไปเยอะแล้วเดี๋ยวให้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 คุณร้อง
ไม่ถ้าถ้าถ้าคุณไม่ร้องผมไม่ร้อง
อ่ะตีกัน อ่ะไหนสักหนึ่ง
ร้องร้องด้วยกันร้องด้วยกันพบเออจริงผมก็
สรุปร้องไม่ร้อง
ยังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเอออ่ะ
กับความรักที่สวยงาม
เออ
ได้นะเขาก็ร้องได้นะครับ
เพราะมากเลยค่ะอืมมีเรื่องอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงอีกฝ่ายไหม
อืม อืม
อืมครับ
ของผมน่าจะเป็นเรื่องเขาขี้ลืมเนี่ยแหละ แล้วก็ใช่เพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมแบบ อ่าดูเขาสังเกตเขาเนี่ยเขาชอบลืมนู่นลืมนี่ลืมหูฟังลืมแบบมือถืออะไรอย่างเงี้ยชอบ วางแล้วก็ลืมอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเขาเรื่องตรงนี้
อืม อืมตรงนี้ได้เขาจะแบบดีเลยอะไรอย่างงี้
อืม
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ ไม่มันก็ดีเขาหมายความว่าถ้าเกิดสมมติแบบบางทีมันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
ใช่บางทีมันขาดสติอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมอะชอบทำอะไรเร็วๆขับรถขับรถใช่ขับรถเขาก็เป็นเขาจะเป็นคนเตือนตลอดว่า
ใช่ ขับรถขับรถอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออผมอยากให้เขาใจเย็นกว่านี้ เออ
ขับช้าๆหน่อยขับช้าๆหน่อย
ขับช้าๆใช่
บางทีแบบผมขับรถเร็วเกินไปเขาแบบจับแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ผมก็เห็นแล้วเอาโอเคผ่อนให้ผ่อนให้
ไหนๆพูดถึงเรื่องขับรถแล้วเห็นบอกว่าพี่เอิร์ธชอบฟังเพลงเพลงเดียว ตอนนี้เพลงที่ฟังวนอยู่ในรถเพลงเดียวคือ
อ๋อ เพลงอะไร
คือเพลงอะไร
อยู่ตรงนี้แค่นี้เข้าใจไหม
อ๋อ ฟังเพลงตัวเองฟังเพลงตัวเอง
ใช่ ฟันมิวให้ตัวเอง
แล้วมีก็คือต้องฟังด้วยปฏิเสธไม่ได้
ต้องฟังด้วยเนี่ยเขาฟังจนร้องได้เมื่อกี้เนี่ย
พี่
อืม
ผมฟังจนผมแบบ
ใช่
<laughs> แต่
อ่าไม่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 บอกโอเค
โอเคโอเคโอเค
ห้าสี่สามสอง action
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่ ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอ ลืม
ไงแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเธอคือหวานเย็นเดือบร้อนข้างในหัวใจที่ฉัน
เออไม่ผิดหรอกคุณ
เออ
อ่ะห้าสี่สามสองเช็ค
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่ ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ไม่ผิดหรอกคุณ เพราะว่าเมียเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใส่มาบ่อย
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
มันเผือก
มันเผือกแต่พ่อมายงชิส
วันนี้เนื่องจากวันนี้วันถ่ายตรงวันเกิดน้องเอิร์ธเราก็ให้มีอวยพรนะเน้นเนอะ
โอเค ของขวัญจากมันเผือก
อ่ามันเผือก
มอบมายงชิส ครับก็ขอให้วันเกิดพี่เอิร์ธปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขมากๆ สมหวังดังปรารถนาทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับ อยู่เป็น partner ที่ดีแบบนี้ไปนานๆครับผม
ขอบคุณครับ
พี่เอิร์ธอ่ะวันเกิดเราให้พรน้อง
ครับ
ให้พรให้พรไงให้พร
ก็สิ่งที่น้องอ่าให้อวยพรให้พี่มาเนี่ยก็ขอคืนกลับไปให้น้องได้สุขสมหวังดังปรารถนาครับ แล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน แล้วก็
ใช่สนิทกันมาก่อน
จะรักเธอจนตายหวานเย็น
ใช่
ไม่ได้แบบ
คือบางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา
มาถึงขั้นนี้เลย
เออเรามาถึงขั้นนี้แล้วเหรอวะเข้าหนีเข้าหนีแล้ววะ ขั้นหนีแล้วเหรอวะไอ้ขั้นนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
ลองเปิดไปดูแบบแฟนคลับ เฮ้ยเราทำอย่างนั้นจริงๆหรอ
เออคือคืออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่คือผมอ่ะผมมันเป็นคนติด skinship ผมชอบไปกอดคนนู้นคนนี้ใช่ป่ะแล้วคือผมสนิทกับใครผมก็จะไปกอดคนนั้นเว้ยผมก็ไปกอดเขาอย่างเงี้ยผมก็ไปกอดเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ทักมาว่า แบบแฟนมากผมก็แบบ เอ้าผมขอโทษเลยอะ ผมก็ไม่รู้ว่าขอโทษไปก่อนแล้วกัน ตอนแรกก็เขินนะครับแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือสิ่งที่เราเป็นเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรหรอกปกติเราชอบเล่นกันอย่างนี้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของเขาที่เขาจะจิ้นหรืออะไรก็มันความสุขของใครก็เราไม่อยากไปอะไร ครับ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ตีกันบ่อยขนาดนี้
คือผมไปไม่ถูกเลยนะ
เอาเธอมานอนคิด
ฝากคู่เอิร์ทมิกซ์ด้วยนะครับผม คู่ของเราก็จะเป็นสไตล์ไหนดีครับให้ยางก็เป็น
ครับ
Tom and Jerry ละกัน
เอาคิดเหมือนกันเลย
จริง
บางทีเขาก็แบบเขาก็มีในมุมที่ดุเหมือนกันนะ
แล้วผมรู้สึกจริงๆแล้วผมเป็นคนดุถ้าผมแบบถ้าเป็นเรื่องที่ผมแบบไม่ผิดหรือว่า
เออแต่ผมดุกว่าครับ เราอยากให้เขาแบบ grow up อะเออโตขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยในตอนที่เราเผื่อเราไม่ได้แบบอยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยโอ้เศร้าเลยนะ
เออ
ให้เขาดูแลตัวเองได้ก็เลยแบบดุไปนิดนึงครับ เขาเลยเสียใจ
เออเจตนาดีผมเข้าใจเข้าใจ
และไม่มีต้นไม้
<laughs> กัดฟันแล้วนะกัดฟันแล้วนะ
เข้าใจครับไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัว
ทำหัวใจแม้โลกเปลี่ยนไป ทุกวัน ต่อให้ใครจะร้อนยังไงแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเธอคือหวานเย็นเดือบร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจ ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน